สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะป่าเด้อค่ะเด้อ <laughs> ได้ข่าวว่าเห็ดออกหลายพี่น้องแถวนี้นะ เห็นดอกตูมตุมุติมิอยู่พี่น้องก็เลยชวนพลัง เข้าป่าเนาะพลังเนาะ <laughs> ไปพี่น้องไปสิพาพี่น้องไปหาเห็ด หาเห็ดเผิ่งจ้าพี่น้องไปไปนำกันพี่น้อง โอ้ย โอ้ย
Teasing you, honey. Where's the mushrooms at?
พี่น้องพอแล้วจ้ะดอกหนึ่งดอกหนึ่งเอาคือดอกน้อยแท้ๆให้เบิ่งแหน่ค่ะโอ้ยเห็ดเผิ่งดอกน้อยนี่ดอกหนึ่งที่รัก นี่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 โอ้ย พุ่นนะถ้าเก็บเพิ่นโอ้ยพี่น้อง
Ooh, nice one, honey.
งามแห้ง ดอกนี่งามแห้งโอ้โหย
Very nice little one.
วันนี้ลูกชายไปโรงเรียนเด้อจ้ะ ลูกชายไปโรงเรียนเลยเก็บกับพ่อเพิ่นโอ้ได้ดอกเฒ่าแล้วบ่ เฒ่าบ่ เฒ่าแต่แขวแอวยังดีเอาเอา พี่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 สองดอกพี่พี่ come here นี่ เร็วเร็วเร็ว เก็บคนสิมาเก็บก่อนน่ะเร็วเร็ว
Ooh, two nice ones.
เออฮะเขาสิมาหยาดแล้วไว้ โอ้ พี่น้อง โอ
Ah, very nice, honey.
้ย
Ooh.
ใส่โชว์ปาดโถ ใส่ถุงใส่ถุง เออเบิดละเตี่ย โอ้ยกำลังออกจากเฮือนได้พี่น้องนี่นี่อยู่อันป่าข้างบ้านนี่ละจ้ะ เดี๋ยวเราสิเข้าป่าใหญ่เนาะพี่น้องจ้า ซีมอ บ่มีดอกเถามามา come on come on ที่รัก โอ้ยนี่เห็ดหัวหญ้าดอกหนึ่ง เห็ดพี่เบื่อ poison โอ้ยคือเห็ดปวกแต่พี่น้อง
Poison.
<laughs> เห็ดปวกเห็ดปวก มื้อนั้นได้เห็ดขมในนี่ได้กับบักหำ
This one poison? Yep.
อือฮึอย่าอย่าบายอย่าบาย don't touch โอ้ย
Poison.
มันสิเบื่อ เพราะเห็ดเผิ่งขมกับบักหลามื้อนั้นอยู่ในนี่ล่ะ ข่อยคิดว่าข่อยพ้อแล้วพี่น้องข่อยเจอแล้วดอกหนึ่ง เด้อพี่น้องเด้อ ก็ว่าเห็ดเผิ่งละข่อยเจอนี่ เออเออเออ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า เฮ้อ เออเออเดี๋ยวไป นี่พี่น้องเห็ดเผิ่งดอกหนึ่งพี่น้องอ้าย <laughs> แม่นติหัวข่อยพอแล้วพี่น้อง กัดปีกวันเพิ่นวะเออเออเออใส่
Right here. Come in right here.
โอ้ยเห็ดเผิงเห็ดเผิง
Big one.
ใส่ใส่ใส่เก็บเก็บเก็บโอ้โหคือตาเห็น How you can see? เท่าแต่แขวแอวยังดีอีหลีตัวนี้ <laughs> โอ้ยมามา ที่รักมา
Nice one too, honey.
เออ
Not old.
มันบ่เฒ่ามันบ่เฒ่ามามามาบ่เฒ่าดอก
Feel it.
เออ เอาเอาขากินได้คือเก่า
Big one. I caught it from out, out there.
เอ
Just walked it along.
อ จ้าฮะเห็ดน้ำหมากพี่น้องเห็ดน้ำหมากเออเห็ดน้ำหมากแซ่บแฮงได้พี่น้องหมู่บ้านขอไปลองกินแล้ว
Hmm. Did you eat one yet?
กินได้ Yes, I eat yesterday.
Mm.
I'm not die, still alive.
Oh, honey.
ฮะโมแมนว้าวทุก
Come on, honey.
ฮะ
Come on.
โอ้ยนอ
Come on, honey. Come on, honey.
<laughs> โอ้ยนอจอด stop <laughs> มันแทงสีสวยไปหาเห็ดเด้อเฮ้ย <laughs> ไปหาเห็ดกันพี่น้องจ๋าก็บรรยากาศว่าพี่น้อง เข้าป่าสองคนผัวเมียมื้อนี้ลูกบ่อยู่ <laughs> ฮ่าในหมู่บ้านได้อพี่น้องนี่ดอกหนึงอย่าปากอย่าปาก <laughs> โอ้เห็ดเผิงพี่น้องจ้างามแฮงพี่น้องเบิ่งแหน่โอ้ยว้ายพี่น้องจ๋าสวยงามอลามค่ะ โอ้ยงามแฮงโอ้ยพี่น้อง พี่น้องจ๋านี่ดอกหนึ่งโอ้ยพี่น้องจ๋านี่ดอกหนึ่งโอ้ยดอกงามแฮงว้ายอีพ่ออีแม่เอ้ยขาแน่นแฮงเฮ้ยแน่นแฮงพี่น้องขาแน่นมากเลย โอ้ยคือเอายากแท้ โอ้ยเนาะ เอามีดมากับบ่ได้เอาใส่ไปเป็นประโยชน์พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่แฮง ใส่ถุงใส่ถุงจ้ะ นี่ หาเห็ดพี่น้องหาในหมู่บ้านนี่ล่ะ อ่า อยู่ในข้างทางพี่น้อง เอาไปแล้ว ทาแน่ อุ้ยนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง ใส่ มันเถ่าละทูโอ โอ้ มันบ่แม่นจะเฮ็ดอีหยัง พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ my god โอ้ยพี่น้องจ๋า ปากอย่าปาก อย่าปากเขาสิมาแย่ง ย่างหาในหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง แม่นอยู่บ่นี่ อุ้ยแม่นอยู่ตัวนี้ ว้ายแม่นอยู่ที่รักที่รัก โอ้โห ออกเสียงแห้งพี่น้องแต่ว่ากะก็เอาได้เนาะพี่น้องบ่เป็นหยัง กินได้เหมือนเดิมค่ะไม่เป็นไร ฝรั่งเก็บแล้วทั้งพวกอุ้ยโอฮะนี่
Oh.
เฮีย ฮันเด โอ
No. These are good.
ใช่ หืม
Mm-hmm.
โอ้ กินได้แต่ขาอุ้ยบ่แม่นหยังจะได้ฮะนี่
Yeah.
กินได้กินได้
This one's kind of moldy. I wouldn't.
เย่เอามา ปะ ฮันเดดอกหนึ่ง แม่นบ่นี่
Oh.
โอ้ยโอ้
Yeah, look old.
อุ้ย
Too nasty. Already rotten.
<laughs> Scare me ผ่านไม่ได้พี่น้อง เจออีกแล้วหนึ่งศพ <laughs> อู้พี่น้องเอ้ยดอกงามแฮง ดอกกำลังพอดีงามพี่น้องแห้งนิดนึงแต่ว่า สวยงามเหมือนเดิมพี่น้อง ไม่ดอกเดียวนี่ติ ขี่มาตั้งไกล นี่ดอกหนึ่งพี่น้องอุ้ยดอกนี่งามแม่งพี่น้อง perfect เลยพี่น้องจ๋า เห็นบ่พี่น้อง perfect เลยค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยค่ะแน่นๆเลยค่ะใส่ถุงใส่ถุง ถือกล่องคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องดอกหนึ่งพี่น้องนะโอ้ยงามแฮงเห็ดเพิงเขาโอ้ยอันนี้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งมามามาดอกนั้นเท่าเท่าคือคนเก็บหั่นล่ะโอ้โหเห็ดเพิงเขาอ้าวใส่ถุงค่ะใส่ถุงเออโอ้งามงามไปไปปับ <laughs> เห็นอีกแล้วพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยดอกงามแห้งนี่เห็นบ่จ้ะอุ้ยหนึ่งดอกเห็นไหมคะหนึ่งดอกสองดอกอ๋อมันแมนอยู่บ่พี่น้องนี่ <laughs> ได้สามดอกพี่น้องเห็ดผึ้งค่ะเห็ดผึ้งเฮ็ดหยังนั่นโอ้ <laughs> เพราะเราเกิดมาคู่กัน